สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่วงของ ทู บี เค บี Channel หลายๆท่านที่เคยเข้ามาเยี่ยมชมเรือนจำกลางเขาบินของเราจะสังเกตเห็นว่า มีพืชเศรษฐกิจอยู่ชนิดหนึ่งที่ปลูกอยู่บริเวณหน้าฝ่ายการศึกษาและพัฒนาจิตใจ พืชชนิดนั้นก็คืออินทผลัม วันนี้ผมจะนำทุกท่านเข้ามาทำความรู้จักกับผู้ที่ มีความคิดริเริ่มที่จะนำพืชเศรษฐกิจชนิดนี้เข้ามาปลูกในเรือนจำนะครับ พร้อมถึงวิธีการปลูกดูแลรักษา ปลูกแล้วได้ประโยชน์อย่างไร ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วไปพบกับบุคคลคนนั้นได้เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ขอให้อาจารย์ได้แนะนำตัวสักนิดนึงครับ
ครับผม ครับผมนายสุวิทย์จันดาสุข ตำแหน่งอนุศาสนาจารย์เรือนจำกลางเขาบิน เป็นหัวหน้างานพัฒนาจิตใจครับ
ครับอาจารย์มีความคิดยังไงที่นำอินทผลัมเข้ามาปลูกในเรือนจำ
คือความคิดนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ ในสมัยเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ย ในประเทศไทยของเรายังไม่ค่อยมีใครที่คิดที่จะปลูกอินทผลัม โดยส่วนใหญ่แล้วเรา ก็นำเข้า มารับประทานจากต่างประเทศ เพราะนั้น ในแนวความคิดนี้ก็คือหลังจากที่ผู้ต้องขังซึ่งเป็นผู้ต้องขังศาสนาอิสลามได้รับ ของบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธาซึ่งส่งมาจากต่างประเทศก็คือ ผลอินทผลัมนะครับ ก็เลยมีแนวความคิดว่า บ้านของเรานะครับ น่าจะมีโอกาสที่จะทดลองได้ปลูกอินทผลัมซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ เพราะนั้น ก็เลยให้ พี่น้องผู้ต้องขังเนี่ยได้ทดลองปลูกนะครับทดลองปลูก จากในสมัยเดิมเนี่ยก็ปลูกในระยะที่ชิดกว่านี้นะครับ ก็คือประมาณสองเมตรกว่าๆแต่ว่าพอ ต้นอินทผลัมโตขึ้นก็ ต้องขุด ต้องขุดบอนไปปลูกที่อื่นอีกเพราะว่า ระยะมันชิดเกินไปอันนี้คือการทดลองเริ่มแรกนะครับ ตอนนี้ภายในฝ่ายการศึกษาเรือนจำกลางเขาบินของเราเนี่ยมีประมาณหกต้นนะครับที่เป็นต้นใหญ่ๆนะครับ ต้นต้นที่เป็น ตัวผู้ก็สามต้นแล้วก็ต้นตัวเมียเนี่ยสามต้นแต่ว่าที่ ที่ออกผลผลิตเนี่ยมีอยู่สองต้นด้วยกันนะครับ อินทผลัมเนี่ยเป็นพืชทะเลทรายเพราะฉะนั้น การดูแลรักษาเนี่ยก็ไม่ถือว่ายุ่งยากอะไร ผลอินทผลัมเนี่ยมีอยู่สองชนิดก็คือกิน กินผลสดแล้วก็กินผลแห้งแต่ตัวที่เราปลูกเนี่ยเนื่องจากว่าเราได้นำเมล็ดของต่างประเทศ มาปลูกเพราะนั้น มันก็เลยเป็นพันธุ์ที่เป็นกินแห้งไม่ใช่กินสด ที่เหมาะสมกับ ประเทศของเราก็คือ ชนิดที่เป็นทานผลสดนะครับเพราะว่าในช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวก็จะพอดีคือสามารถที่จะรับประทานได้พอดีไม่เกิดความเสียหายในการในการบริโภคครับ
ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ถึงจะมีผลผลิตให้เราครับปลูกมากี่ปีครับอาจารย์
จริงๆแล้วต้นนี้เนี่ย ค่อนข้างจะนานเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือเราไม่ได้ ไม่ได้ดูแลรักษามากไม่นี้มีปุ๋ยไม่ได้มี บำรุงมากมายเพราะนั้น ต้นนี้เนี่ย เพิ่งจะออกผลผลิตเมื่อปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วนี่ออกผลผลิตประมาณหก ห้าหกทลาย แต่ปีนี้เนี่ยมี ผลผลิตประมาณสิบห้าทลาย
เกิดประโยชน์อย่างไรกับ ทั้งทางเรือนจำเกิดประโยชน์อย่างไรเจ้าหน้าที่และก็รวมถึงผู้ต้องขังด้วยครับ
ส่วนหนึ่งที่ถือว่าเป็นประโยชน์ ที่สำคัญยิ่งก็คือเป็นที่ที่ได้ ให้ความรู้เป็นตัวอย่างให้กับผู้ต้องขังได้ดูว่า ในพื้นที่ของเราเนี่ย สามารถที่จะปลูกอินทผลัมภายในเรือนจำได้เพราะนั้น ผู้ต้องขัง ที่เข้ามาอยู่ภายในเรือนจำกลางเขาบินเราเนี่ยก็จะได้ ดูเป็นตัวอย่างว่าอ๋อ เขาสามารถที่หลังจากที่ปล่อยตัวออกไปพ้นโทษออกไปก็สามารถที่จะนำไปปลูกในพื้นที่ของตัวเองได้ครับที่อยากจะฝากก็คือ ผู้ที่คิดจะปลูกอินทผลัมเนี่ยต้องศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับเพราะว่า ถ้าหากว่า เราศึกษาข้อมูลไม่ดีแล้วเนี่ยการลงทุนเนี่ยค่อนข้างจะใช้เวลานานนะครับ อย่างที่ทราบว่า ของ อินทผลัมเนี่ยมีสองชนิดก็คือ ชนิดกินผลสดแล้วก็ชนิดแห้ง และส่วนใหญ่แล้ว ที่ได้ผลผลิตแน่นอนก็คือต้อง ใช้สายพันธุ์ที่เป็นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อแต่ว่าการลงทุนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรเพราะต้นพันธุ์แต่ละ แต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์นี่ก็ค่อนข้างที่จะแพง สตาร์ทก็ตั้งแต่พันแปด สองพัน สามพัน สี่พัน จนถึงเป็นหลักหมื่นครับอันนี้คือการลงทุนนะครับ
และนี่ก็คือความเป็นมาของอินทผลัมที่ปลูกภายในเรือนจำขอบคุณครับ